ค่ะ
เลยลูก
อะไรนะครับ อยากได้เหมือนกันนะดี
ยืนยืนใกล้ๆหน่อยลูกพี่พี่สกายขึ้นหน้าหน่อยลูก
เออนั่นละนั่นละ
อ่าเริ่มเลยเนาะอ่ะกับการมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆด้วย
โอเค ครับ
จริงก็
ยังไงครับ
ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานเปิดตัว FoamSerumVitC ของ Garnier ครับแล้วก็
ใช่
จริงๆเราเพิ่งจบ
ได้มาเจอ
fan con มาด้วยเพิ่งเจอแฟนๆมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณที่ก็มาให้กำลังใจกันครับ
ครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหน้าเราละเจอบ่อยไปหน่อย
ใช่ กลัวทุกคนเบื่อ
อืมทุกคนไม่เบื่อหรอก
กลัวทุกคนเหนื่อยด้วยเพราะว่า
อืม
สองวัน fan con สองวันติดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบดูทุกคนใช้
ใช่
energy เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาคอยตามเราอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แต่ก็ดีใจที่มาตามครับอยากให้มาตาม
อย่างนี้มีการทดลองผลิตภัณฑ์บนเวทีด้วยเป็นไงบ้างคะ
ครับ
เมื่อกี้ก็โอเคนะครับแบบผมว่าก็อย่างที่พูดไปบนเวทีเนาะก็แบบนุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเราได้แบบบำรุงไปในตัวทุกวัน
ใช่ครับ ก็ทั้งทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วย
อืมฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้หน่อยค่ะลูก
ฝากเลยค่ะฝาก
ฝากฝากฝาก
ครับก็ฝาก Garnier FoamSerumVitC นะครับก็ ใครเอ่ออยากทั้งล้างหน้าแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัว
ไปในตัวครับ
ก็มาซื้อมาใช้กันได้ครับ
อืมอ่ะค่ะขอย้อนกลับไปที่คอนเสิร์ต moment เป็นยังไงบ้างคะสองวัน
ครับ
ก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะ
สนุกมากนะ ใช่ใช่ผมว่า feel มันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วย guest เราคนละแบบด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากๆจริงๆสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมาก
เอ้านานี้สามารถเล่นได้แบบอีกเจ็ดวันเลยสิบวันเลยเหรอ
สิบวัน สิบวัน
สิบวันเลยเหรอ
สิบวันเลยเหรอ
อันนี้บอกไหว
เออ
แต่จริงๆผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันเริ่มรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยากถ้ามีโอกาสก็ไว้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่า happy มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับ
ครับ คือเหมือนเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่า ตั้งแต่โชว์เนาะ
ตั้งแต่ซ้อมนะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลย
ใช่
เราแบบซ้อมมาแบบไม่ไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะ ใช่
ใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำ benefit กับแฟนๆต่อด้วย
เออ
ซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมไหมว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำ benefit แต่ก็แบบพยายามจะ boost energy ครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อ่อมแล้วแบบเหมือนพอพอเหมือนได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาแล้วมันแบบ
อ่า ใช่ไม่ออก
เหมือนมัน fulfill ความรู้สึกเราอะเนาะ
ใช่ใช่ช่วง benefit อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ ปลาบปลื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบ
ครับ
หมดแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เฮ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่แค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีกวันผมรู้สึกว่ามันมันก็ fulfill แบบเต็มอ่ะแบบไม่มีไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ยจนจนถึงจบ benefit ใช่จนถึงจบ
วันที่สอง
benefit ผมก็คุยกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมาก
อย่างแขกรับเชิญของพวกคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากๆเลยทำเอาหลายคนว้าวว้าวอยู่นะ
คุณสกายก่อนเลย
คิดถึงไหมครับคิดคิดไม่ถึงหรือคิดถึงฮะ
อาจจะ เอ้ยมันสองอย่างเลยมันไปควบคู่หนู
อ๋อแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วนี่ว่าคือใครใช่ไหมตั้งแต่วันแรก
ไม่ไม่รู้หรอกไม่รู้ไม่รู้จริงๆเอ
ไม่รู้เหรอ <laughs> ครับก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าเราเราพยายามจะทำทั้งสองวันให้โชว์ออกมาแบบว่ามันไม่ไม่ไม่ซ้ำกัน
แตกต่าง
แล้วก็ก็เลยเลือก guest ออกมาที่พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึง
อ่า
ครับของผมวันแรกก็เลยจะเป็นพี่
นี่นิว
คริสติน่าซาแด
อ่า
มันก็เกินคาดใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันก็เกินคาดจริง
ก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงงคงคงงงว่าแบบ connect กันได้ไง แต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ต
อ่า อ่าส่วนคนที่สองค่ะ
คนที่สองก็จะเป็นคุณวิน
อืม
คุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นแหละ
อืม
เพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆ แล้วก็รู้สึกเป็นคนที่มี energy ดี แล้วก็เป็นคนที่อ่าดูดูภายนอกเหมือนจะเท่แต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
เราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทำโชว์อะไรที่
อืม
ที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วย
เออ เพราะหลายๆคน
นั่นแหละสิ่งที่คนหลายคนบอกว่า
ๆเขาก็ถาม
คุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเต้นด้วยกันนะคะ
เออ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ร่างกายแล้วไม่ร่างกายมันสัมผัสกันมันสัมผัสกัน
น่ารัก ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะแฟนๆว่ายังไงบ้างกับการ
อ๋อ ครับ
เกณฑ์คนนี้กับ
การ
ก็ดี
การเต้นด้วยกัน
ก็ดีนะ เห็นทุกคนก็
เออ
โอ้ย happy
happy ทุกคน enjoy เขาเข้าใจเขาเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์
เออจังหวะ
พอวินวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกัน
เออตัวท็อปได้อะไรลูก
ก็เลย ไอ้นะครับ
รอบด้านไหนลูก
เขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเขาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้น
ฉันชอบอันนี้มาก
ทักครับ
เอ
เอ
ผมยัง
อ
อ
อยากผมยังคุยกับดิวเลยโหเราแพ้ทักครับแน่เลยอะไรเงี้ยใช่
โชว์เขาเท่นะทีดีทาดาแบบโชว์พลิ้วอะโชว์เป็นเสือ
เออ
ขอขายเท่
เสือ
เออ
นิดนึงขอ
อ่ะ
เออ
อ่ะเกมของนานี้สองวันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ของผมก็น้องฮงน้องฮงน้องฮงไลแคนครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งแบบเก่งเกินไปอะไรเงี้ยครับเก่งจนแบบผมไปสะกิดว่าเต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบว่าอย่าอย่าอย่าให้พี่ตายเลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็เป็นคนที่มีไฟไฟแบบสูงมากแบบว่าพี่นานี่ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็ happy ที่ที่น้องทั้งสองแบบเขา enjoy ไปกับเราแล้วก็เต็มเต็มเต็มที่ไปกับเราสนุกมาก
ดิวกับนานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะคุณสกาย
ดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็น energy ที่ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกส่งให้กัน ก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ผมก็ชวนชวนกันแบบว่าคิดนู่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามีมี guest ที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วย
อืมอย่าง
อีกหนึ่ง
อย่างคอนเสิร์ตเขาบอกว่า
มิน
happy มอบความสุขไปแล้วแต่เธอก็ยังมอบโชคอีก
อ่า
อ่าอันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆรู้งี้แบบผม
ผมก็ซื้อบ้าง
เออรู้งี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทำงานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวันเนี่ย
ใช่ คือมันเป็นเหมือนเป็นข้อเสียของเราในวันนั้นแหละ ที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัสกับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียน
จนเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัว
แต่เห็นบอกว่าเขาถามเลขจากสกายแล้วสกายโวยวายใส่เขาก่อน
เออ
เออ
นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะ
มันเป็นทุกขลาภ
ก็ต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆ มันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเรา
เออเขาก็เลยบอกว่าคาถาอิมินาสกาย-นานิคือขลังมาก
ถังก็ถังก็เอามาให้พวกเรา
เราลองท่องไหมเราลองท่อง
เออสักหน่อย
บ้างก็ได้
เออเราลองท่องสิเพราะคุณไม่ยอมท่องไง
ได้ไหมล่ะ เธอต้องทำแล้วแหละเพราะมันเพราะมันได้ผล
เออถ้าคุณท่องคุณอาจจะถูกไง
ออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เป็นพระบิดา
บอกว่าในในคอนเสิร์ตมีอีกหนึ่ง moment ก็คือนานี้เสียน้ำตาทั้งสองรอบเป็นยังไง
ครับครับรู้สึก แบบก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เนาะแบบที่ที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ เหมือนแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลาสามสี่เดือนเองมั้ง
ครับ
ไม่ถึงนะประมาณสามเดือนนะตั้งแต่ธันวา
สามเดือน สามเดือน
มกรากุมภาใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมี story เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกเหมือนมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่มันเหมือนมันเป็นก้าวที่ ก้าวก้าวแรกของพวกผมที่มันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การ support พวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามทำอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบไปกับแรงที่ทุกคนผลักมา
ครับ
ในคอนเสิร์ตกับสกายรอบรอบที่สองสกายพูดว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับนานี้
ก็มันก็จะจริงๆก็ช่วยๆกันเลือกกับพี่ถาแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้แต่เราแบบแค่รู้สึกว่า
อืม
เราเจอนานี้บ่อยแล้วก็รู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิกเข้ากันแล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็น
นานี้รู้มาก่อนไหมคะว่าตอนนั้นเขา
ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมงานกับสกายนะตอนนั้น ไม่รู้ว่าสกายเป็นคนปลุกปั้น
ขอบคุณผมยัง
ขอบคุณครับ
อ่าดีมากไอ้หนู
โอ้
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่ทีมงานถูกได้สิบแปดล้านเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกของเราทั้ง
ครับ
เราทักหาเขาเลยไหมคะ
สองคน เออ
ตกใจก็ผมเพิ่งลงคอน ผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลย แล้วก็มีมีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงานน่ะถูกหวยสิบแปดล้านผมก็ฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยตกใจมาก ใช่ ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้างอะไรครับ
เราซื้อให้หมด
เออ
แต่ของผมอะคือ
คือไล่ทุกอย่างเลย
ของผมเขาเขาบอกระหว่างตอนคอนเลย
สกาย
อืม
เพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับพี่พี่เขาเป็นผู้ช่วย
อืม
เออ
พี่ช่างแต่งหน้า
อืม
แล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบอุ้ยเมื่อกี้แบบมีเรื่อง
อืม
มึงแบบเรื่องจริงเลยอันนี้ไม่จ้อจี้เอ่อถูกหวยสิบแปดล้าน
อืม อืม
โหดมาก
เออ
ขอเขาไหมขอเขาไหมเราเรา
เราเออเราได้ไปพูดอะไร
เรา
ไล่ส่วนแบ่งอะไร
กับเขาไหม
ได้ไปหักเราได้ไปหักเปอร์เซ็นต์จากเขาไหม
ไหมมันรถเรานะ
ก็ก็บอกว่า
เออ
ถ้าเป็นถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะ
เราจะไม่ทำงานเหรอถ้าเราถูกเราไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำงานละ
เออ
เออ
เขาได้มาคุยกับเราไหมทำไมว่าเขาได้มาขอบคุณเราหรือได้มาแบบมา
อืม
คือเขานิ่งอ่ะเขานิ่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในอ่ะแล้วแบบนิ่งมาก
เออแซวๆเราไหม อืม
เหมือนแบบคนไม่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 ได้ถูกหวยอ่ะแต่แบบจริงๆถูกสิบแปดล้านเนี่ย ใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เออแล้วบอกไปยัง
แล้วบอกไปยัง
ยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่ครับ
นี่ หลังจากนี้เรากังวลไหมคะแฟนๆจะจับจ้องเอาเลขหวยจากเรา
ทุกอย่างที่เป็น number ที่เกี่ยวกับพวกเราหลังจากนี้
เลขเออ
ไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วย
ใช่
เออ
เออ
ถ้าซื้อก็บอกกันถ้าถูกก็ลองสะกิดมาก็ได้ครับ
อ่าลองเราบอกสักเลขสองเลขสิคะ
เออ อ่ะวันนี้ขอสักสองเลข
เมื่อกี้นานี้บอกว่าไปดูเรื่อง
สำหรับวันนี้อ่ะ
เอาจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลย
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ลองดู
เนี่ยผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกสักครั้ง
ขอ
ไม่คือ
เป็นไกด์ขอคนละตัวอะไรเงี้ย
มันต้องเป็นเหมือนแบบว่าอ่าสิ่งที่เรา
แต่ไม่ตั้งใจ
เออไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่
กำลังทำอยู่แต่ว่าทุกคนเห็นเองอะไรเงี้ย
สมมติว่าอยู่ๆอันนี้เป็นเลขแปดแล้วผมแบบเอามือไปแอะเนี่ย
อ่า
อ่าไม่แน่เผื่อเลขแปดออก
นั่นน่ะ
อ่า
สมมติแบบเมื่อกี้ล้างมือล้างมืออยู่ๆเฮ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ยอ่า
อ่า
เออ เป็นต้นเป็นต้นไม้เลย
เออ
อ่ะเห็นไหมคะ
อ่ะโอเคนะ
อ่า
แต่ว่าอย่าไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรเงี้ยพวกผมไม่ได้แบบเป็น
ชอบสีอะไรเขาจะได้ถูกถูก
เธอชอบ
อะไรนะ
ถ้าเขาเอาน้ำแดงมาให้ล่ะ
สีชมพูไหมเดี๋ยวเขาเอาสีชมพูมา
เขียวน้ำแดงต้องมาไหม
อ่าน้ำแดงเขาได้
น้ำแดงได้แต่ต้องเป็น
เออ
แต่ผ้าสามสีรับไหมคะ ผ้าสาม
ผ้ารับไหมคะ ถ้ามีผ้ารับไหมคะ
อะไรนะ
ถ้ามีคนเอาผ้าสามสีมาให้รับไหมคะ
ถ้ามีผ้า
ผ้าสามสีมาให้
อ่ะให้เลือกสีเลยสามสีเอาสีอะไรบ้าง
มันจะออกเหมือนพวกผมเปิดสำนักกันแล้วนะเหมือนมีตำหนักกันแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกรมตำรวจลงมาผมทำไงนะพี่
เออ เฮ้ย พี่แดนอ่ะพี่แดนพี่แดน
อ่ะเขา
ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับ Garnier
โฟมเซรั่มวิซีนะครับ
โฟมเซรั่มวิตซีนะครับก็เป็นเคล็ดลับหน้า bright ล้างเดียว bright ของพวกเราครับ
เหมือนกันครับเหมือนสกายเลยครับก็อยากอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับลองเปิดใจเปิดโอกาสลองใช้ถ้าแบบใครที่สนใจจริงๆชอบจริงๆก็ อ่ามันจะช่วยแบบเรื่องบำรุงไปด้วยแล้วก็แบบคลีนหน้าให้สะอาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครแบบสะดวกหรือใครอยากลองก็มาที่เอ็มสเฟียร์ได้ครับ
อ่ะ